อ่ะทาโร่ถือดีๆทาโร่นั่งดีๆไม่ต้องอ่ะลูกน้องก็ปล่อยไม่ได้ทาโร่
จับนี้ดีกว่า นะทาโร่เอา แต่ว่าทาโร่จับนี้ได้ไหม
ถ้าทีมจับไม่ได้น้องเขามือยังสั้นอยู่ตัวยังเตี้ยอยู่ ลูกอย่าหมุนเร็วนะ ลูกอย่าหมุนเร็วนะลูก น้องเขาจะกลัวอ่ะหมุนหมุนหมุนเหมือนเมื่อกี้ได้ทาโร่ก็ต้องจับอย่างนั้นให้แน่นนะลูกนะ ดูเด็กชายทาโร่ <laughs> ทาโร่พี่ที่หมุนให้แล้วทาโร่ก็นั่งนิ่งๆลูก นั่งนิ่งๆอย่าเที่ยวกระโดดเดี๋ยวตกลงแล้วเจ็บ
ตอนนั้นทาโร่จะกระโดด ใช่ไหม
โอเคไหมทาโร่ ทาโร่
กวน
อะไรนะกลัว
ไหน ไม่เอาจะไม่เอาเหมือนเดี๋ยวถ้ามันขึ้นทาโร่ขอบคุณได้เลย
อย่า ควบคุมได้ด้วย <laughs>
ไม่นะไม่สระไม่ถ่ายคลิปตอนสระว่ายน้ำไหม
แม่จะลูก
จะจับทำไมอ่ะลูก
ลูกกลัว
แม่ไม่ยอมใส่คลิปตอนสระว่ายน้ำแน่ดู
อ่ะทาโร่ทับทิม ทับทิมอย่าหมุนเร็วเกินลูกอย่าหมุนเร็วเกิน
หมุนเบาๆแม่ตอนนั้นถ้าเรานั่งแบบนี้ถ้าเรามือมาจับก็โดดไปดิ้ว
ใช่ใช่ถ้าจับแล้วมันตกอะลูก ทาโร่ต้องจับอยู่อย่างนั้นนะลูกจะได้ไม่ตก
มันจะไม่แล้ว
พี่พิมเขาแขว่งเบาๆ ก็ทาโร่อยากนั่งเอง <laughs> วันนี้แม่ไปรับทับทิม
ลูกอยากเล่นตรงนี้
กับทาโร่นะแม่ไปรับทับทิมน้องทาโร่แม่หยุดโรงเรียนจะได้อยู่กับแม่
ลูกอยากเล่น อยากเล่นนี่
แล้วก็พามาเล่นน้ำที่มาเลสลาพูวิวมาดูกัน
เบาๆตาย
วันนี้วันที่
อยากเล่นอันอื่นนะ
4 กรกฎาคม 2561 ทาโร่ก็ได้3 ปีครึ่งจะ4 ปีแล้ว
แม่
ทับทิมก็จะ 7 ขวบ
ถ้าเราไปเล่นนั้นตรงนั้น ห้ามเล่นตรงสไลเดอร์นะต้องเล่นนั้นเวลาลงก็ลงนั้นเฮ้ไป
ไม่พอแล้วไปลูก
ไม่ไหน ไปไหนสักเดม
มืดแล้วลูก
ไปไหน
ไปกลับบ้านดีกว่าไป หิวไหมลูกทับทิมหิวไหม
หิวข้าวผัดปลาแซลมอนมากเลย
หิวแม่มีข้าวผัด ไม่มีข้าวผัดไม่เอาแล้วข้าวผัดปลาแซลมอนแม่มีข้าวผัดอยู่ในรถเดี๋ยวแม่ไปแกะข้าวผัดพังนะ
ป้าผัดอะไรอ่ะ
ข้าวผัดไข่ นะ แม่มาแวะซื้อเซเว่น
มี ซีอิ๊วไหม
ไม่มีซื้ออยู่ที่บ้านเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวผัดให้ก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกไปเลยนะจ๊ะ ให้ทำข้าวผัดก่อน